เรื่องราวการกินตับกันระหว่างพ่อกับลูกเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่บังควรแล้วก็ไม่โอเคอย่างมากในการกระทำนะครับเพราะนอกจากมันจะไม่ดีงามในแง่ของศีลธรรมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของความผิดปกติของลูกหรือว่าเด็กที่จะได้เกิดขึ้นมาอีกนะครับผม หากแต่ก็อย่างที่รู้ๆกันแหละครับว่าโลกของเราเนี่ยมันได้มีความแปลกๆผิดเพี้ยนกันขนาดไหนคือบางทีมันก็จะมีมุมมืดอะไรที่เราเนี่ย ไม่เคยรู้กันมาก่อนเลยนะครับอย่างเช่นไอ้เรื่องนี้แหละที่แอดได้ไปเจอมานะครับกับช่อง TikTok ช่องหนึ่งที่คนเขาสงสัยมากว่ามันจะมีเรื่องราวแนวพ่อจับลูกไปกินตับเนี่ยซ่อนอยู่กันหรือเปล่านะคือ TikTok ช่องนี้เนี่ยถ้าเรามองเผินๆแรกๆนะมันก็จะดูเหมือนกับช่องของพ่อลูกทั่วไปมาเต้นมาลิปซิงค์อะไรกันนะครับแต่ ถ้าหากเรามองลงไปลึกๆแล้วก็ มันจะมีกลิ่นอายตุๆหรือว่าเบาะแสอะไรหลายๆอย่างเลยที่ได้บอกว่าช่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ช่องธรรมดาของพ่อลูกทั่วไปก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่องที่ลูกเนี่ยได้ควบตำแหน่งเมียกันไปด้วยนะครับผมซึ่งเนื้อหามันจะเป็นอย่างไรรายการวันนี้มันจะ dark กันถึงไหนเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่านะครับผมกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วทุกวันเวลา 2 ทุ่มกันเลยนะครับผมโดยไอประเด็นหลักๆที่มันได้ทำให้เรื่องนี้ได้ดังขึ้นมานะครับมันก็เกิดมาจากเทรนด์ TikTok อันหนึ่งที่มีชื่อว่า purity ring หรือว่าแหวนพรหมจรรย์นั่นเองนะครับผมที่ถึงแม้ว่าชื่อของมันฟังแล้วมันจะดูแบบ อีโรติกกันไปซะหน่อยนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอเดียของแหวนพรหมจรรย์เนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่อะไรที่แบบสยิวกิ้วกี่ลิ้นจี่หน้าหอกันขนาดนั้นนะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามเลยครับผมก็คือไอการให้แหวนพรหมจรรย์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพิธีกรรมหนึ่งของชาวคริสต์ในบางกลุ่มซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอเมริกันกันนะที่เขาเนี่ยจะมีธรรมเนียมปฏิบัติกันตอนที่ลูกๆของพวกเขาอะได้เริ่มเข้าย่างสู่วัยรุ่นแล้วนะครับผมชาวคริสต์ที่มีความเชื่อในกลุ่มเนี่ยเขาก็จะเอาลูกๆของตนเองน่ะมาประกอบพิธีรับมอบแหวนพรหมจรรย์กันนะครับผมก็คือพ่อหรือแม่เนี่ยก็จะมอบแหวนซึ่งเป็นแหวนธรรมดาหนึ่งเนี่ยแหละให้ลูกนะครับได้คล้องเอาไว้ที่นิ้วตลอดเวลาเลยเพื่อจะเป็นพันธนาการว่าลูกเนี่ย จะดำเนินตามหนทางของพระเจ้าไปตลอดจนถึงวันที่พวกเขาเนี่ยจะได้แต่งงานกันในนามของพระเจ้านะครับหรือเอาง่ายๆก็คือก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยก็อย่าได้ไปแหกแหกหุบๆหรือไปแหวกพรหมจรรย์กันก่อนเนี่ยแหละเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กต่างๆน่ะได้ออกนอกลู่นอกทางกันไปนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่วิธีการให้แหวนพรหมจรรย์เนี่ยมันก็จะเป็นแค่แบบพ่อยืนแม่ยืนแล้วก็ยื่นให้ลูกอะไรหรือว่าสวมแหวนลงไปที่นิ้วลูกแค่นั้นนะแต่พอยุคหลังๆที่มันได้มี TikTok เข้ามาเนี่ยมันก็เกิดเทรนด์ที่ว่าไอตอนซึ่งพ่อแม่ได้ให้แหวนพรหมจรรย์กับลูกเนี่ยก็จะมีการถ่ายวิดีโอมาบ้างแล้วแบบอยากจะถ่ายวิดีโออวดชาวบ้านให้มันดูพิเศษหน่อยไงคือมันเป็น TikTok ใช่ไหมเขาก็เลยไม่ได้ให้แบบแค่ยื่นให้ลูกธรรมดาแล้วนะแต่มันมีการแบบพ่อ ไปคุกเข่าเปิดกล่องแหวนอะไรให้ลูกอารมณ์ประมาณแบบแฟนหนุ่มที่กำลังจะขอมั่นหญิงสาวอะไรแบบนี้เขาคุกเข่าแล้วก็ยื่นแหวนให้กันเลยนะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็ทำแบบเหมือนแบบเนียนกันมากจนกระทั่งทำให้ชาวเน็ตหลากหลายเนี่ยเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วว่าเอ๊ะ ไอการคุกเข่าและมอบแหวนให้กับลูกแบบเนี้ยมันจะดูแบบ แปลกๆเวียดเกินไปไหมนะครับผมเพราะบางทีไออากัปกิริยาของพ่อต่อเด็กเนี่ยมันก็จะดูแบบล้ำเส้นบางๆระหว่างพ่อลูกกันไปสักนิดนึงนะหรือบางทีเด็กที่เขาเป็นวัยรุ่นนะเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องนี้มันคืออะไรนะครับมามอบแหวนแบบนี้ให้เขาทำไมนะครับผมและหนึ่งในคลิปที่ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคมไปมากกว่านั้นอีกก็คือคลิป TikTok จากช่องที่มีชื่อว่า just a dad and his lady bug หรือแปลเป็นภาษาไทยประมาณว่าก็แค่คุณพ่อกับเต่าทองตัวน้อยๆของคุณพ่อนะครับผมช่องนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการมอบแหวนพรหมจรรย์ให้กับลูกสาวของเขาเช่นเคยโดยการแบบคุกเข่าแล้วก็ยื่นแหวนแต่งงานอะไรกันให้เนี่ยแต่ประเด็นก็คือลูกสาวในคลิปนี้เนี่ยเขาดันไม่ใช่วัยรุ่นด้วยเลยไงแต่ว่าเขาเป็นลูกสาวที่มีอายุปาไปถึง20ปีแล้วนะครับผมก็คืออย่างที่บอกใช่ไหมว่าไอ้แหวนเนี่ยปกติเขาจะเริ่มให้เด็กกันตอนเข้าสู่วัยรุ่นเพื่อเป็นการเตือนใจไม่ให้เด็กออกจากหนทางของพระเจ้านะแต่ว่าทำไมนี่มันถึงได้มาคุกเข่ายื่นแหวนให้เด็กในวัยที่เด็กแบบพร้อมจะแต่งงานกันได้แล้วล่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมองอีกแง่มุมหนึ่งว่าก็โอเคหลายการมอบแหวนพรหมจรรย์ให้แบบนี้มันก็ไม่จำเป็นไม่ใช่หรือว่าพ่อจะต้องมอบให้ลูกตอนเป็นวัยรุ่นคือไอ้การอยากจะให้ลูกรักษาพรหมจรรย์ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยมันก็ทำตอนอายุไหนก็ได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีงามและเราก็ควรจะสนับสนุนนะเราก็ต้องบอกว่าก็โอเคแหละครับถ้าหากว่ามันมีแค่คลิปนั้นคลิปเดียวนะแต่ถ้าว่า ไอ้ก่อนหน้านั้นมาเนี่ยช่องนี้นะครับเขาก็เคยมีการกระทำอะไร หลายๆครั้งเลยที่มันทำให้ชาวเน็ตเนี่ยได้เริ่มสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกคู่นี้กันนะครับผมซึ่งแบบเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจกับเรื่องราวนี้ทั้งหมดแบบมีอรรถรสเนี่ยแอดก็จะต้องขอพาเพื่อนๆแวะมาฟังกันกับเรื่องราวของครอบครัวนี้กันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวละครอื่นเนี่ยได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็คือครอบครัวของตระกูลนี้นะครับมันก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่อซึ่งก็คืออาเฮีย Patrick นะครับที่ก็ได้อยู่กับเมียแล้วก็ลูกสาวที่ชื่อว่า Sarah กับน้องชายอีกคนซึ่งน้องชายนี่เพื่อนๆไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะเพราะว่าเขาแทบจะไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยแต่เอาเป็นว่าคนที่เป็นคุณแม่เนี่ย ตอนแรกๆนะครับเขาก็เป็นคนที่ดูผ่านกล้องแล้วเหมือนจะแบบเงียบๆจิ้มเจียมนะครับผมคือคุณแม่เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่เคยออกมาร่วมแสดงวิดีโอ TikTok กับช่องเนี่ยแต่อยู่ๆนะครับคุณแม่ก็ได้หายไปจากช่องเลยที่ช่องเนี่ยก็บอกว่าคุณแม่เขาขี้อายนะเขาออกมาที่กล้องแล้วเขารู้สึกอึดอัดอะไรเขาก็เลยพยายามแบบขอไปอยู่ด้านหลัง TikTok แล้วก็สนับสนุนพ่อลูกเนี่ยเป็นการให้กำลังใจอยู่เบื้องหลังอะไรกันแทนนะครับผม มันก็เลยได้ทำให้ช่อง TikTok ของสองพ่อลูกเนี่ยที่ตอนแรกก็มีชื่อว่า Dad and Daughter Dream Teams หรือว่า ทีมแห่งความฝันของพ่อลูกผู้น่ารักอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เปิดช่องนี้กันไปที่ตอนแรกๆเนี่ยพวกเขาก็ได้ทำอะไรตามแนวเทรนด์ TikTok ทั่วไปที่ฮิตๆกันในยุคนั้นนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นบ้าง การ lip sync ตามเพลงหรือว่า lip sync ไปแล้วก็เต้นตามมิวสิกวิดีโอไปพร้อมๆกัน แต่ว่าเปลี่ยนแบบตัวละครในมิวสิกวิดีโอเนี่ยให้เป็นพ่อลูกกันแทนนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่มันไม่ค่อยจะเหมือนกับเทรนด์ TikTok ในช่องอื่นๆหน่อยก็คือ ความสนิทสนมกันระหว่างพ่อลูกคู่เนี่ยนะครับผมที่พอทำไปทำมาเนี่ยมันก็ดูแบบค่อนข้างจะจักกระเดียมเกินความเป็นพ่อลูกกันไปหน่อยนะ คือมันจะไม่ได้แปลกๆแบบพ่อกระโดดซวบมัวปากลูกหรือว่าโจมครึ้มอะไรกันไปเลยนะครับ แต่มันจะมีอารมณ์แบบความ skinship หรือว่าถูกเนื้อต้องตัวกันหน่อยๆ คือถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้แบบมาจูบกันตรงๆ ก็แบบเอาหน้ามาจ้องกันราวกับว่าจะดูดปากกันอยู่แล้ว หรือว่าเป็นการแสดงอะไรที่มันดู น่าจะเหมือนกับแฟนเขาทำกันมากกว่าที่พ่อจะทำกับลูกกันนะครับผม ซึ่งแบบเอาจริงๆโดยส่วนตัวพอแอดเข้าไปดูคลิปมาแล้วเนี่ยแอดก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ ก็คือเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าสมมติว่ามันมีเพลงคู่เพลงหนึ่งเป็นเพลงแบบ A Whole New World ของอลาดินก็แล้วกันเนี่ยที่แบบพระเอกเนี่ยมันจ้องตามองนางเอกด้วยความรักกันใช่ไหมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นพ่อจ้องตาลูกในลักษณะแบบอยากจะชวนลูกไปเปิดโลกกว้างอะไรที่ลูกไม่เคยสัมผัสกันมาก่อนนะครับผม if you know what I mean นะคือเอาจริงๆไอ้เพลง A Whole New World ของอลาดินเนี่ยมันได้แฝงเรื่องราวสองแง่สองง่ามกันไว้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับผมถ้าใครอยากฟังในแอดเหมือนจะเคยเล่าเรื่องนี้เอาไว้ให้แล้วมั้งว่าแบบในเรื่องอลาดินเนี่ยมันมีเรื่องแบบโจงครึ่มอะไรแอบซ่อนเอาไว้อยู่บ้างเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างกันแล้วกันนะครับผม แต่เอาเป็นว่าในตอนนั้นเองแหละมันก็เริ่มมีกลุ่มคนนะครับได้ออกมาคอมเมนต์แล้วว่าเนี่ยมันไม่เหมาะสมเลยเป็นพ่อลูกเนี่ยก็ควรจะรักษาระยะห่างอะไรกันหน่อยได้ไหมทำแบบนี้เนี่ยมันดูไม่เหมือนพ่อลูกกันเลยนะซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราก็เข้าใจได้แล้วนะครับว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นพวกที่แบบอิจฉาหรือเปล่าเพราะว่าช่องเขาเนี่ยเหมือนกับจะเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นพวก มนุษย์ป้ารุ่นกล้วยไม้อะที่บางทีว่างๆไม่มีอะไรจะทำไงก็เลยออกไปคอมเมนต์ตาม TikTok หรือว่าสื่อโซเชียลอะไรอย่าง YouTube ซะหน่อยนะครับผมคอมเมนต์มาให้ตัวเองได้รู้สึกว่าเราได้อยู่สูงขึ้นนะซึ่งแอดว่าบุคคลประเภทนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นผ่านๆตากันมาไม่ใช่น้อยนะ นั่นแหละครับผมในตอนแรกเนี่ยคุณพ่อ Patrick นะครับแกก็เลยได้ออกมาโพสต์เลยว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นกันไปเรื่องราวที่แบบฉันเอาหน้าไปใกล้กับลูกสาวฉันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เราได้ทำกันอยู่ทุกวันแบบนี้ในครอบครัวกันแล้ว คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าครอบครัวของพวกคุณเนี่ยจะแสดงความรักกันได้ยังไง แต่ไอ้วิธีการแสดงความรักแบบแนบแน่นอย่างเงี้ย มันก็เป็นวิธีการที่ทางครอบครัวเราอ่ะได้ปฏิบัติกันมาแล้ว ซึ่งโอเคละอันนี้พอฟังเหตุผลคุณพ่อมาเราก็พอเข้าใจได้นะ เพราะแบบแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการแสดงความรักกับลูกได้แตกต่างกันไปใช่ไหม แต่ทว่าผู้คนเนี่ยเขาก็ยังไม่เลิกที่จะมาโพสต์ความคิดในแง่ลบๆมากมายนะ ซึ่งแบบโอเคละบางคนก็ไม่ได้โพสต์ในแง่ลบหรอก แต่บางคนเขาจะไปโพสต์ในช่อง TikTok นี้บอกถึงน้อง Sarah ประมาณว่า Sarah เธอมีความเป็นอยู่ดีไหมเนี่ยเธออยู่กับพ่อเธอแบบเนี้ยมันโอเคเหรอ เธอต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าเนี่ย ถ้าหากต้องการความช่วยเหลือนะ เธอก็ทำสัญญาณอะไรในคลิป TikTok อะไรก็ได้เพื่อเป็นสัญญาณบอกให้กับพวกเราได้ มันก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมานะครับ ทางช่อง TikTok ของครอบครัวเนี้ย ก็ได้ออกมาโต้ตอบกันเลย คือในรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นน้อง Sarah เองเนี่ยแหละที่ได้ออกมาเป็นฝ่ายโต้ตอบ เป็นคลิปตัวหนึ่งซึ่งเธอจะมานั่งพูดประมาณว่า ทุกคนฟังนะ ฉันโอเค ฉันไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน และนี่น่ะจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันออกมาบอกว่าระหว่างฉันกับพ่อฉันเนี่ยมันไม่มีอะไรจริงๆ แล้วก็ไม่ต้องมาเม้นแนวนี้เพิ่มแล้ว I'm perfectly fine period คือแบบก็ออกมาแบบฉะหัวร้อนกันใส่แฟนๆที่มาคอมเมนต์อะไรไม่ดีใส่เขาเลยนะครับผม ซึ่งจากการที่เธอได้มาโพสต์แบบนี้เองเนี่ยแหละ เราก็เลยไม่รู้เลยนะครับว่ามันเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะแทนที่มันจะทำให้เรื่องนี้ได้จบลงนะ มันกลับทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเขายิ่งสงสัยเรื่องราวของพ่อลูกคู่เนี้ยได้มากขึ้นอีกนะครับผม เพราะว่ามันถึงกับมีคนไปสังเกตเลยนะว่าในระหว่างที่น้อง Sarah ได้ออกมาพูดอะไรแบบนั้นในคลิปที่เธอออกมาแก้ข่าวนะครับผม ดวงตาของน้อง Sarah เนี่ยมันกลับดูเศร้าหมองอย่างแปลกๆนะและนอกจากนั้นเอง Sarah เนี่ยก็ยังได้มีการวอกแวกสายตา ไปดูยังที่อื่นระหว่างการพูดด้วยอารมณ์ประมาณแบบหันไปมองโพที่ใครบางอย่างเนี่ยได้เขียนเอาไว้ให้อยู่นั่นแหละ คนเขาก็เลยคาดกันว่า หรือว่าชี Sarah เนี่ยจะได้ถูกพ่อจับบังคับมาให้พูดคลิปแก้ต่างอะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วพ่อก็ได้เขียนสคริปต์ไง Sarah ก็เลยนั่งพูดไปแบบมึนๆงงๆเศร้าๆแล้วก็แบบเหล่ตาไปอ่านสคริปต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งในเวลาต่อมามันก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผู้คนได้ยิ่งสงสัยขึ้นไปอีกนั่นก็คือ account ของสองพ่อลูกเนี่ยอยู่ๆก็โดนแบนจาก TikTok ไปนะครับ คือเขาต้องไปทำอะไรไม่ดีมาแน่ๆเลย TikTok ถึงได้แบนนะ แต่แค่นั้นไม่นานนะครับ account ของสองพ่อลูกเนี่ยก็ผุดขึ้นมาอีกก็คือช่องที่มีชื่อว่า just a dad and his lady bug ที่แอดได้กล่าวไปในตอนแรกนั่นนะครับผมซึ่งช่องอ่ะพอเปิดมาปุ๊บก็ทำเหมือนเดิมอะครับร้อง lip sync เต้นรำอะไรกันไปหากแต่ไปไปมามาเรื่องราวมันก็กลับ dark ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะมีเรื่องราวไปผูกโยงเกี่ยวกับเว็บไซต์แนวผู้ใหญ่อะไรเนี่ยเข้ามาอยู่กันด้วย ที่เรื่องเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าในเวลาต่อมาหลังจากที่พ่อลูกคู่เนี่ยเขาได้ทำคลิปเต้นรำแล้วก็ร้องเพลงอะไรกันไปสักพักหนึ่งใช่ไหมมันก็จะมีคลิปเพลงอยู่อันนึงนะที่น้อง Sarah นะครับก็ได้ออกมาร้องเพลงอะไรกันไปแล้วตรงข้างใต้คลิปมันก็จะมีการแท็กกันไว้ด้วยว่าแบบว่านักร้องหรือว่าศิลปินคนที่เขาได้ไปเอาเพลงมาเนี่ยมันเป็นใครอะไรยังไงนะ แต่ว่าพอคนเขาได้เข้าไปดูในชื่อของนักร้องหรือว่าศิลปินที่มันได้อยู่ในแท็กเนี่ยเขาก็กลับพบว่ามันเป็นนักร้องที่แทบจะไม่มีใครรู้จักเลยนะคือเอาจริงๆไม่มีใครรู้จักเลยนอกจากแค่คุณพ่อกับคุณลูกคู่นั้นนั่นแหละเนื่องจากว่าพอคนเขาเอาชื่อของนักร้องท่านเนี้ยไป search ดูในโซเชียลนะเขาก็จะพบว่ามันเป็น เว็บไซต์อะไรที่มันไปผูกกับเรื่องราวอย่างว่าหมดเลยคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นสื่อโซเชียลอะไรธรรมดาใช่ไหมมันก็จะมีรูปภาพแบบค่อนข้างแบบ <laughs> กันอยู่นะครับผมทำท่าแบบยั่วๆบทๆบ้างซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยหญิงนักร้องคนนั้นน่ะเขาก็ไม่ใช่คนจริงๆนะครับแต่เหมือนจะเป็นตัวละครที่แบบใช้ AI ในการสร้างขึ้นมาแต่ประเด็นคือแล้วทำไมตัวละคร AI เนี่ยมันถึงได้มีการ follow อยู่แค่2พ่อลูกคู่นี้หรือว่ามีแค่2พ่อลูกคู่นี้ที่ไป follow เขากลับกันไปกลับกันมานะ ในตอนนั้นเองเนี่ยชาวเน็ตก็เหมือนกับจะยังจับต้นชนปลายอะไรกันได้ไม่ถูกนะครับจนกระทั่ง มันได้มาถึงช่วงหนึ่งที่คุณพ่อเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดตัวหนังสือที่เขียนโดยเขาและลูกเองออกมาโปรโมทหนังสือเล่มนี้กันนะครับผมแต่ประเด็นก็คือหน้าปกของหนังสือเล่มนี้ มันได้เป็นการใช้ AI ในการสร้างรูปภาพขึ้นมานะสิซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกับรูปภาพที่อยู่ในพวกเพจโซเชียลของ JAI อึมดังกล่าวกันเลยนะครับคนก็เลยเริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าไอตัว AI ดังกล่าวเนี่ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาโดยสองพ่อลูกนี้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะแค่พ่อคนเดียวก็ได้เพื่อจะมาใช้ประโยชน์ในการหารายได้นั่นเองนะครับผมคือนอกจากที่เขาจะได้รายได้จาก TikTok แล้วใช่ไหมเขาก็จะเชื่อมโยงให้แฟนๆ TikTok เนี่ยเข้าไปติดกับพวกสื่อโซเชียลเว็บไซต์อะไรแนวอึมๆที่เขาได้สร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอหลังจากข่าวเรื่องนี้มันได้ออกไปเนี่ยคุณพ่อกับลูกในตอนนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธเลยนะครับว่ามันไม่ใช่พวกเขาอย่างแน่นอนเลยคือพวกเขาเนี่ยไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นอะไรเลยเกี่ยวกับแม่ AI อึมหรือว่าเว็บ AI โจ๋งครึ่มอะไรกันนะเพราะพวกเขาบอกว่า AI เนี่ยเขายังไม่รู้จักเลยว่ามันคืออะไรเขาใช้กันไม่เป็นนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่สองพ่อลูกคู่เนี่ยได้ลืมกันไปก็คือบนโลกเราเนี่ยมันมีสิ่งที่ชื่อว่า ชาวเน็ตกันอยู่นะครับซึ่งก็เป็นนักสืบในแบบที่แบบน่ากลัวมากคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ชาวเน็ตเนี่ยเขามี skill ในการไปซอกแซกมาจากไหนนะครับผมแล้วประเด็นก็คือไอ้เรื่องเนี้ยด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจของผู้คนกันอย่างมากมันก็เลยมีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งอะที่เขาก็ได้สนใจในเรื่องราวของสองพ่อลูกคู่นี้มากนะครับก็ถึงกับไปตั้งกลุ่ม Discord ขึ้นมาแล้วก็หาคนที่มีความสงสัยหรือว่าความเป็นนักสืบอะไรเหมือนกันเนี่ยมารวมตัวกันในนั้นนะครับเพื่อจะพยายามรวบรวมเบาะแสแล้วก็แฉเรื่องราวความ dark ของคุณพ่อลูกคู่นี้ออกมาให้ได้นะครับผมจนกระทั่งนั่นแหละพวกเขาก็ได้เบาะแสใหม่ขึ้นมาจริงๆนะซึ่งคราวนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เบาะแสธรรมดาด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นเบาะแสซึ่งมาจากเว็บไซต์แนว erotic กันเลยนะครับผมซึ่งไอตัวชื่อเว็บเนี่ยแอดจะขอไม่บอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่ามันชื่อว่าอะไรแต่เอาง่ายๆว่ามันจะเป็นเว็บไซต์ที่ปล่อยให้ผู้คนซึ่งเขาได้มีจินตนาการอันสร้างสรรค์เนี่ยได้เข้าไปปลดปล่อยจินตนาการของตนเองโดยการเขียนนิยายอะไรที่เป็นแนวแบบ ทำให้คนอ่านอ่านแล้วจะเอามือมาบีบแขนตัวเองให้มันร้อง เอ๊ะ กันขึ้นมาได้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจกันนะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะมีสมาชิกของเว็บที่ได้ใช้นามปากกาว่า Babe for Dad นะครับหรือถ้าจะแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า อีหนูของป้าป๋าอะไรแบบนั้นนะครับผมคือแบบแค่ชื่อเนี่ยมันก็ช่างดูสองแง่สองง่ามกันไปแล้วนะ แล้วประเด็นก็คือไอ้ user ตัวเนี้ยมันก็ชอบมาแต่งเรื่องราวแบบ erotic ต้องห้ามอย่างเช่นเรื่องราวแนว พ่อกับลูกกันด้วยละสิซึ่งนั่นแหละคนเขาก็ไปสังเกตว่าโอ้ my god ทำไมเรื่องราวมันช่างคล้ายๆกับไอเฮียแนว Patrick กันซะขนาดนี้และนอกจากนั้นเองไอรูปของ account ที่เจ้า Babe for Dad เนี่ยมันได้ใช้นะครับมันดันเป็นรูป AI แนวที่คล้ายๆกับทั้งปกหนังสือหรือว่าในโปรไฟล์ของแม่นาง AI อึ๋มกันด้วยนะครับผมคือมันจะเป็นรูปแบบผู้หญิงกับมังกรสีแดงอะไรอย่างนั้นนะ นอกจากนั้นเองมันก็ยังมีชาวเน็ตนะครับเขาได้ไปเจอมาว่าอีเมลของคนที่ใช้สมัครเพื่อเขียนนิยายลงในเว็บ erotic อันนั้นนะ มันคืออีเมลเดียวกันกับคุณพ่อ Patrick กันด้วยนะซึ่งอันนี้ไอ้ก็ไม่รู้ว่าเขาไปหากันมาได้ยังไงนะครับผมแต่ก็นั่นแหละคนก็เริ่มสงสัยกันแล้วว่า หรือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้เว็บไซต์นี้เนี่ยมันคงจะเป็น safe zone อะไรบางอย่างของคุณพ่อ Patrick กันนั่นแหละที่ว่างๆเนี่ยคุณพ่อก็จะออกมาเปิดเผยธาตุแท้ของตนเองคือปลดปล่อยความต้องการที่มันได้มีอยู่ในตัวคุณพ่อแบบ ลึกๆกันให้มันออกมานะครับผมซึ่งก็โอเคล่ะถ้าหากว่าไอ้เรื่องราวต่างๆนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความแฟนตาซีอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับผมแต่ถ้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าหากว่าคุณพ่อเนี่ยเขาดัน เอาเรื่องนี้นะครับไปทำกับลูกของเขาจริงๆก็คือเปลี่ยนลูกให้กลายเป็นเมียนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ช่วงนั้นเนี่ย TikTok ของสองพ่อลูกนี้ก็เลยเกิดการเดือดดาลขึ้นมาอีกรอบเลยนะครับผมเพราะว่ามันยิ่งดูมีความน่าเป็นห่วงมากขึ้นไปทุกทีนะครับผมคือแม่นาง Sarah หรือว่าแม่นางลูกสาวในตอนนั้นเนี่ย เธออาจจะกำลังตกเป็นทาสกามของคุณพ่ออยู่หรือเปล่าที่วันๆก็แบบโดนคุณพ่อบังคับนอกจากให้ไปทำเรื่องอะไรอย่างนั้นแล้วก็ยังโดนให้มาบังคับหาตรงหาตังมาร้องเล่นเต้นรำหน้า TikTok มาร้องเพลงลิ้นจี่หน้าหอเอาอะไรมาจ่ออยู่ก็ไม่รู้นะครับผมนั่นแหละชาวเน็ตในตอนนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มไปโวยกันรอบใหญ่เลยครับ จนกระทั่งอยู่ๆมันก็ได้มี The Boss MVP เนี่ยได้โผล่ออกมาเพื่อจะสยบเหตุการณ์ความไม่สงบครั้งนี้นะครับผมซึ่งนั่นก็คือคุณแม่นั่นเองคือเรายังจำได้ไหมครับที่แอดได้บอกไปว่าในช่วงแรกๆของการทำช่อง TikTok ของสองพ่อลูกนี้เนี่ยคุณแม่ของตระกูลนี้นะครับเขาก็ได้มีการออกมาร่วมร้องเล่นเต้นรำในคลิปกันด้วยแต่พอหลังจากที่เธอได้ค้นพบว่าตนเองไม่ชอบการมาถ่ายอยู่หน้ากล้องอะไรกันแบบนี้นะคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้โผล่กันมาให้เห็นกันอยู่อีกยาวนานเลยนะครับจนกระทั่งมันได้เกิดเรื่องราวดังกล่าวขึ้นมาเนี่ยแหละ ที่อยู่ในตอนนั้นมันก็มีคลิปหนึ่งในช่องของพ่อลูกเนี่ยได้ออกมานะครับแต่แทนที่จะเป็นสองพ่อลูกเนี่ยมันกลับเป็นคุณแม่นะที่ได้ออกมาโซโล่เดี่ยวครับผมคือเธอเนี่ยได้ออกมาโซโล่ในการนั่งแถลงพูดอารมณ์ประมาณด่าพวกชาวเน็ตต่างๆเนี่ยแหละที่ก็ชอบมาเผือกเรื่องราวของครอบครัวพวกเธอนะอารมณ์ประมาณแบบ นี่ฟังนะอีพวกปลวกทั้งหลายแหละฉันน่ะทนดูกับการกระทำทุกอย่างของชาวเน็ตที่ได้มาโพสต์ด่าสามีผู้เป็นที่รักของฉันกับแม่นาง Sarah กันมาอยู่นานมากแล้วนะและในวันนี้เนี่ยฉันก็ทนไม่ได้แล้วแหละพวกแกเป็นอะไรกันนักหนาฮะแกจะมาอะไรกับครอบครัวฉันสามีฉันเนี่ยเขาเป็นคนที่ดีมากเลยนะคือพวกเธอรู้กันหรือเปล่าว่าแค่แมลงวันสักตัวเนี่ยสามีฉันเขายังไม่ตบกันเลย คือมันจะเป็นการสาธยายพูดอะไรกันก็ไม่รู้อยู่แบบอย่างยาวนานมากเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าหากใครที่กำลังดูวิดีโอซึ่งคุณแม่เขาได้พูดอยู่เนี่ยเขาก็สังเกตเห็นได้นะครับว่าหน้าตาของคุณแม่มันก็แบบ แปลกๆอ่ะคือทำให้คนอดสงสัยไม่ได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณแม่กำลังพูดอยู่หรือว่าการที่คุณแม่มานั่งพูดหน้ากล้องแบบเนี้ย มันจะเป็นการพูดตามสคริปต์หรือบทที่คุณแม่ได้ถูกใครบางคนบังคับให้มาพูดอยู่หรือเปล่าซึ่งไอ้คนที่บังคับให้คุณแม่มาพูดเนี่ยก็คือคุณพ่อนั่นเองนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการดักความคิดของคนที่จะคิดแบบนี้เอาไว้ด้วยว่า และถ้าหากใครที่สงสัยว่าฉันกำลังอ่านสคริปต์อยู่นี่นะใช่ฉันอ่านสคริปต์อยู่แต่ว่าไอ้สคริปต์ที่ฉันได้อ่านมาเนี่ยมันเป็นสคริปต์ที่ฉันได้เขียนขึ้นมาเองฉันเขียนขึ้นมาด้วยความโกรธแค้นทั้งนั้นเลย เพราะว่าฉันเนี่ยก็พูดจาหน้ากล้องอะไรไม่เก่งไงฉันกลัวว่าฉันจะทำพลาดฉันก็เลยได้เขียนสคริปต์ขึ้นมานะ ดังนั้นเองพวกแกทั้งหลายแหละที่สงสัยว่าฉันได้โดนบังคับให้มาพูดอยู่หรือเปล่าเนี่ยเลิกสงสัยกันได้แล้วนะแล้วก็เลิกมายุ่งกับครอบครัวฉันสักทีคืออันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นการกินปูนร้อนท้องกันหรือเปล่านะครับผมคือถ้าคุณแม่เขียนสคริปต์จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องออกมาบอกใครก็ได้นี่ทำไมต้องมากลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะมองว่าตนเองอ่านสคริปต์กันนะครับผมมันก็เลยได้มีคนตั้งข้อสงสัยเลยว่าแล้วทำไมทั้งคุณแม่หรือว่าไอ้ครอบครัวเนี่ยเขาถึงต้องมาจริงจังกับเรื่องคำครหาที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาได้กล่าวครหากันมาอยู่เยอะแยะอย่างแบบนี้นะครับผมทั้งที่ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่แบบเรื่องเมาท์มอยแนวมนุษย์ป้ากันนะคือจะไปสนใจทำไมใช่ไหมถ้าหากว่าไอ้เรื่องราวต่างๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไม่จริงคือมันก็สามารถปล่อยให้แบบเรื่องราวมันผ่านไปได้นะครับจะออกมากินปูนร้อนท้องกันทำไม แต่ก็เอาเป็นว่าในเวลาต่อมาหลังจากที่คุณแม่แกได้ออกมาโพสต์ในคลิปนี้นะเราก็ไม่รู้ว่ามันได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นยังเบื้องหลังของครอบครัวนี้หรือเปล่าแต่ทว่าคลิปหลังๆที่ออกมาระหว่างสองพ่อลูกเนี่ยก็คือพ่อ Patrick กับ Sarah มันก็มีคนไปสังเกตเห็นนะครับว่าไอ อากัปกิริยาหรือว่า reaction อะไรที่น้อง Sarah จะมีต่อพ่อเนี่ยมันก็ได้ดูแปลกๆมากขึ้นครับผมคือน้อง Sarah เนี่ยมันจะรู้สึกถึงความไม่สบายใจหรือว่าอึดอัดอะไรสักอย่างเวลาพ่อเขาเข้ามาใกล้ตัว ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเวลาพ่อจะยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆลูกแบบเนี้ยลูกก็จะพยายามแบบ ถอยห่างไม่ให้พ่อมาโดนตัวเขาหน่อยหรือพ่อจะเอามือเอาไม้มาจับตัวอะไรเขาเนี่ย Sarah ก็จะมีอาการแบบขัดขืนเล็กๆนะครับคือถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่การสะบัดออกแบบเห็นได้ชัดเลยนะแต่มันก็จะเป็นการแบบพยายามปัดๆแบบออกไปนิดๆนะคือแอดก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงถูกนะแต่เพื่อนๆก็น่าจะ get ใช่ไหมครับว่านั่นแหละมันอารมณ์ประมาณนั้นแหละ และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยอยู่ๆช่อง TikTok ของสองพ่อลูกนี้นะ ก็ได้ถูกลบไปนะครับผมและแม่นาง Sarah ที่เป็นลูกสาวเนี่ยเธอก็ได้ออกมาเปิดช่อง TikTok ใหม่ของตนเองเลยที่ตอนนั้นเธอก็ได้บอกว่าช่องนี้เนี่ยจะมีเพียงแต่เธอคนเดียวละจะไม่มีพ่อเลยนะแต่ทุกคนก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับพ่อเนี่ยก็ยังดีอยู่ฉันยังรักพ่อฉันอยู่เพียงแค่ฉันคงจะไม่ทำคลิปอะไรกับพ่อฉันแล้วเนี่ยแหละซึ่งชาวเน็ตผู้ขี้สงสัยในตอนนั้นนะครับก็ไปจับมาได้ว่าหน้าตาของแม่นาง Sarah ตอนที่เปิดช่องตนเองแล้วบอกว่าตนเองจะออกมาทำช่องอะไรของตนเองเนี่ย มันกลับดูมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมากกว่าตอนที่เธอได้ทำคลิปร่วมกับคุณพ่อนะครับผมซึ่งโดยส่วนตัวจากการที่แอดได้ไปดูคลิปนี้ของแม่นางเหมือนกันนะ แอดก็ยังสัมผัสได้หรือว่าเธอเนี่ยมีความ happy หรือว่ายิ้มแย้มมากกว่าทั้งที่แบบเราก็ดูคนอะไรไม่ค่อยเป็นกันนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตของแม่นาง Sarah ตอนนี้นะเธอก็ย้ายออกมาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคือแบบอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เบื้องหลังมันได้เกิดการทะเลาะอะไรขึ้นมาจนในที่สุด Sarah เนี่ยก็สามารถปลดแอกตนเองได้จากการเป็นทาสอะไรบางอย่างของคุณพ่อนะครับคืออันนี้แอดก็ไม่สามารถบอกได้จริงๆนะแต่จากการที่เพื่อนๆได้รับข้อมูลมาว่าแบบมันมีเรื่องราวอะไรที่พวกเขาไปพัวพันเกี่ยวกับสิ่งใต้สะดือหรือว่าอย่างพวกเว็บไซต์แนวเรื่องอีโรติกกันอีกเนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นระหว่างสองพ่อลูกคู่นี้แหละครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเด้อหรือถ้าอยากจะไปฟังเรื่องราวของครอบครัวที่เขาได้แบบกินตับกันจริงๆจนกระทั่งแบบครอบครัวได้วิบัติกันเลยเนี่ยนะแอดก็มีลิงก์เรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังแล้วอยู่ในด้านล่างนะครับผมแต่สำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย